เหลืองครับพี่น้องที่ไหลไหลปึ๊ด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 ไหลไปเลยไหลไหลไหลไปมีทั้งดอกบานทั้งดอกตูมไหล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 ลงไปจะสั่นลงไปจะสั่น ตุ้ม ลงไปหอนห้องเลี้ยงสายเลยครับผม เฮ้ยสุดยอดเลยครับเก็บไปได้ทั้งผีดอกครับพี่น้องว่าทั้งนี้มัน พี่น้องเห็ดระบุแดงดงแดงแจ๊ะเลยครับอยู่นี่3ดอกอยู่พุ่นก็4ดอกครับเอ้ยบางทีละครับเบิ่งไกลๆครับงามขนาดเลยพุ่นนะพุ่นนะ นี่ก็เอ้ยครับ เห็ดผึ้งดำครับ ขายาวอัดลายด้วยครับที่ละ ดอกงามขนาดเลยครับขาก็เป็นขาเลยผมก็ปุกลุกอยู่ครับ แกงหวานหอมขนาดทำ2ดอกครับงามขนาดเลยครับ ดอกเป็นไงบางงามนะครับพุ่นสุดยอดเลยครับแง้มไฟกับพ่ออยู่แล้วครับ3-4ดอกครับ งามกัน สวัสดีครับพ่อพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจอนันท่องเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่8เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2566ครับ พิกัดกันก็คือป่าโนนทองหมู่3ตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิจังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้เราจะเริ่มหมายแรกจากไอ้วังบากไปครับพ่อพี่น้อง มาลุ้นกันมาแล้วครับพ่อพี่น้องว่าอยู่วังบากนี่สิมีเห็ดหยังเกิดบ่ได้เก็บแน่และเสียหมานบ่ครับเชิญพ่อพี่น้องที่ตามรับชมครับ ดอกแรกแหกมันครับ เห็ดผึ้งแดงชี่ครับ เฮ้ยครับขายาวอัดลายด้วยครับ อยู่ใน โพนครับ ตุนต่อครับมาสิบ่เห็นยังอีก เหลืองแดงพานครับ งามขนาดนั้นครับพ่อนะ ตุนต่อครับ ว่าสิมานสันไดครับพี่น้องมัน จะได้หน่อยก็เมื่อวานว่าสิได้หลายก็เมื่อวาน มีทั้งบานทั้งตูมครับตัวนั้นตูมครับไหลมาสีครับพี่น้อง เริ่มจากนี้ก่อนเนาะครับ ครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับพี่น้อง ไม่ทับเพิ่นครับ ตุ่นมันนะครับพี่น้องที่หมานบ่ครับมัน ดุนน้ำกันไปเรื่อยๆครับ ตามด้วยเห็ดแดงกอหนาครับ ว่าแต่สิบ่พ้อครับมื้อนี้ ลุ้นๆ ครับพี่น้อง ตัวครับ เห็ดเผิ้งนกยูงครับ ทางหน้าก็มีอยู่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ จ้ะ ขายาวอาดลาดอยู่ครับ ตอนนี้ก็งามขนาดครับพี่น้อง ทางหน้ามีอีกอยู่ครับ นี่แหละครับ ตัวครับ ดอกนี้ ขายาวอาดลาดนี่แหละครับ ดอกงามขนาดเลย ไปแล้วครับ นี่แหละครับ เอ้ย ดอกงามขนาดเลย เห็ดเผิ้งเกิดจะได้ตออีกครับพี่น้อง แต่ว่าหากเฮาถ่ายทำลำบากครับ เก็บเอาไปตัดตีนอยู่เทิงเนาะครับ นี่เลย ลักษณะของดอกเพิ่นงามๆ ครับ เฮ็ดผู้เดียวครับพี่น้อง เอาไปตัดตีนอยู่เทิงๆ ครับ นี่ดอกงามๆ ครับ แกงหวานขนาดนี้ครับนี่ ดอกเพิ่นสีคล้ายๆ เห็ดเผิ้งกระเบา เอาไปลองแกงเบิ่งนะครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ้งหวานครับพี่น้อง จักสิฟังความใด พุ้นนะครับ มันแม่นดอกขี้ลายเด้อครับ มื้อก่อนนี่จอย นนทองมาเห็นเพิ่นเก็บเอา เพิ่นเอาไปกองกันไว้ เพิ่นว่าเห็ดผีเบื่อบ่จัก เป็นเห็ดพิษบ่จัก เสียดายจังว่าครับ คันสิเก็บเอาไปนำก็มันโรยแล้วครับพี่น้อง มันอยู่ในฝั่งห้วยนำครับพี่น้อง มันสั้น บ่มีหม่องตั้งกล้อง คันลายตาก็ขอโทษหลายๆ เด้อครับ เห็ดเผิ้งดำครับ ได้จะมาอยู่ดอกเดียวครับ ดอกงามๆ ครับ แกงสิหวานขนาดเด้อครับ ตามเห็ดหลังเขียวครับพี่น้อง ตะกอยังอยู่ครึ่งหนึ่งครับ ขาอยู่ดอกมันแข็งดีอยู่เนี่ย ตามเห็ดตรงน้ำฝนครับ เป็นกออยู่ครับ ว่านนี่ คำว่านนี่ แต่แม่เราหมกกินแซ่บๆ ครับ ตัวครับ ดอกตุ้มๆ งามเลยครับ เห็ดหลังเขียวครับ นั่นน่ะ เห็ดไข่เขียวครับ บ่แม่นหลังเขียว ไปต่อครับ เห็ดเผิ้งดำครับ จะได้จะมาอยู่ดอกเดียวโดดๆ ครับ ตามเห็ดขาวดินครับ หรือว่าเห็ดนาขาวนะครับพี่น้อง ขาวงามขนาดเลยพุ่นนะ คือสำลีนี่ครับ เห็ดผึ้งแดงชีครับ นี่ เห็ดลงโค้งอยู่ครับ เสียทีแต่เพิ่นอยู่ดอกเดียวครับ ดอกงามขนาดเลย ต่อครับ เห็ดขาวดินครับ ดอกงามขนาดเลยครับ แข็งกระทดอยู่ พี่น้อง อยู่ในวังบากเฮาก็ได้ส่ำนี้แหละครับ บาดนี้เฮาย้ายหมายมาแล้วครับพี่น้อง เฮามาริมฝั่งห้วยเดือนห้า มาพ้อครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ ไข่มันก็มีครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งเนาะครับว่ามันสิได้ส่ำใดครับ เห็ดออกห่างๆ ครับ ย้ายมาริมฝั่งห้วยเดือนห้าสิเป็นจั่งใด กับอยู่วังบาก ตัวใดสิหมานกว่ากันครับ ต้นกะไข่มันครับ ฮากไม้มันหลายครับ เอายากยาก สามไข่ เออ ขาดจนได้ครับ เป็นหยังครับ ไข่มันงามงามครับ บางทีละ เสียทีที่มีหน่อยครับ ลุ้นต่อครับ หมานบ่มื้อนี้ บ่อน้ำซับครับ เป็นในลักษณะนี้ก็คือว่ากินได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สะอาดดีอยู่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ เผิ้งคามครับ ตอนนี้เฮาย้ายมาไอ้ยอดห้วยขะเหมยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วพ้อเห็ดดอกแรกครับ เห็ดเผิ้งคาม ลุ้นต่อครับว่าเฮาสิพ้อเห็ดหยังแน่ครับ เห็ดเกิดห่างครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิ้งดำครับ เทิงมีอยู่ดอกหนึ่งครับ ในตีนโพนเลยครับ ดอกเป็นที่เหี่ยวอะไรจังไดดอกครับ เห็ดมันว่ายครับ ก็อยู่โดนนะครับ อากาศเย็นคือสิออกมาอีกอยู่ครับ เห็ดเผิ้งดำครับ ดอกหนึ่งครับ ข้างๆ มีครับดอกหนึ่งครับ ถึงเที่ยงแล้วครับพี่น้อง เฮายังบ่ทันได้เห็ดอยู่ครับมื้อนี้ ดอกตุ้มๆ งามเลยครับ ขายาวอัดลาด้วยครับที่ละ กำลังพอดีแกงครับ เห็ดเผิ้งดำครับ ดอกงามขนาดเลยครับ ขาก็เป็นขาเลย ผุดปุกลุกอยู่ครับ แกงหวานหอมขนาดเลยครับ เห็ดเผิ้งดำครับ เฮาย้ายเข้ามาในดอนวัดเลยครับ เป็นดอกแรกครับ ถ้าเป็นดอกใหญ่ก็คือสิบ่ยังเนาะครับ เพราะฮอยเขี่ยไปแตกๆ ครับแถวนี้ เห็ดขาวดินครับ ออกห่างครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งดำครับ จุ่มอยู่ครับ รอดตาได้จะได้ปุ่น ไม้บ่วงกือดึกไปตะกอขาดไปครึ่งหนึ่งมันครับ ดอกนี้งามขนาดครับพี่น้อง ข้างหน้ามีสองดอกครับ แสงแดดครับพี่น้อง ถ่ายยากครับ สี่ดอกมั้งครับ นี่ดอกงามๆ ครับ ตัวนี้ขายาวอดลาดอยู่ครับบางทีนะ ว่าแต่สิบ่พ้อครับ บ่ได้เข้ามาหลายมื้อแล้วครับ ในดอนวัด ข้างนี้ครับ ดอกหนึ่งครับ บ่แม่นเห็ดเขานะครับ เป็นเห็ดเน่า นี่แหละครับ งามขนาดเลย ไปเลยครับ ดอกงามขนาดเลยครับเพิ่นน่ะ รอดตาเขาได้จะได้บุญนี่ครับ อยู่แป้นเลยครับ ไม่เบิ่งนำแน่ เบิ่งแล้วกะตาเห็ดนั่น
เขาสิได้เห็ดหยังนะ
เพิ่นอยู่บ้านไหนล่ะนี่
เอาแล้วคือหมานเถอะ แล้วอยู่บ้านไหน
อยู่ในโนนทองนี่ล่ะ
แม่นแล้ว เพิ่นอยู่กับหม่องเพิ่นก็ฮู้โคตรมันตัว
เออ
เห็ดเผิ้งขะดงครับ
ขนาดที่เป็นแสน
เผิ้งดำสองดอกครับ งามขนาดเลยครับ ข้างข้างก็มีครับดอกหนึ่งครับ ก็จะสิบ่พ้อครับเพื่อนพี่น้อง คนหลายซะเหลือเกิน เห็ดบ่เกิดก็ได้ คือว่าเนาะครับ หมานไผหมานมันนะครับ ดอกเป็นไงบักงามนะครับเพิ่น ทางหน้าพ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ งามกันครับ ดอกนี้ก็สุดยอดครับ เกือบบ่เข้ามาครับพ่อพี่น้อง ว่าหาเห็ดบ่ได้หลายก็เลยลองมาแวะ บ่ได้แวะโดน ดอกทั้งข้างก็งามเหมือนกันครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับ เห็ดเผิ้งดำเอกลักษณ์ของเพิ่นนี่ แกงจะหวานหอมขนาดเลยครับ ข้างหน้าก็มีอยู่ครับ สุดยอดเลยครับ แนมไปก็พ้ออยู่แล้วครับ สามสี่ดอกครับ งามขนาดเลยครับคุณนะ ตัวนี้ก็ไปครับ งาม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 ครับ แนมมันเห็ดปะนำ เห็ดกระจุกจิอยู่ครับ นี่ก็สุดยอดกันครับ เกือบบ่เข้ามาเนาะครับ เดี๋ยวครับ งามงามครับ สุดยอด สุดยอดครับ มีแต่ดอกส่ำพอดีแกงเลยครับ ทีละครับ ใต้ท้องยังขาวจนพุ้นอยู่ เห็ดเกิดห่างนะครับพี่น้อง ว่าเขาผู้มาหาเห็ดเขาก็ย่างแบบบ่ได้อันนี้ปานใด ก็งามกันครับ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับพี่น้องที่เข้ามารับชม ถ้าจ่อยโนนทองเว้าพลาดพลั้ง ถือว่าเป็นการจาบจ้วงเฮ็ดให้บ่สบายใจ จ่อยโนนทองก็ต้องกราบขอโทษเป็นอย่างสูงเด้อครับ งามกันครับ นี่เจอเห็ดเผิ้งสองสีครับ ตัวนี้เป็นเห็ดเผิ้งคามครับ โอ้ บ่น่าเชื่อเลยครับพี่น้อง ตัวนี้เห็ดเผิ้งดำครับ นี่แหละครับ งามขนาดเลย พ้ออีกแล้วครับ อยู่จุดเดียวนี่นะครับพี่น้อง คันพ้อจังซี่ตลอดนี่ไคอยู่ติแหละครับ เห็ดเผิ้งดำครับ จุดนี้กำลังเห็นดอกเดียวครับ หามาอีกก่อนนะครับ จะเข้ายังครับ พ้ออีกครับ ว่าจะสิบ่ได้ปานนี้ครับ ลุ้นต่อครับ เห็ดระโงกเหลืองบานครับ มีทั้งดอกตูมทั้งดอกบานครับพี่น้อง ดอกตูมมีสามสี่ดอกครับ ดอกบานสองครับ อยู่ในฝั่งฮ่องดินทรายเด้อครับพี่น้อง ลอดตาได้จังได๋ดูนี่ สองดอกครับ งามขนาดเลยครับ บ่อยากเคลียร์ครับพี่น้อง หลังคามันมีขี้มีไข่มันอยู่ทางข้างมัน ไข่น้อยมันสิเฮ็ดให้วายครับ วันนี้ก็ที่เบิ่งจังซี่ครับ นี่เลยครับ พ้อแล้วครับนี่ ไข่มันครับ นี่แหละครับ ลักษณะของมันอยู่ครับ เหลืองครับพี่น้อง มันที่ไหล ไหลปึ๊ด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  ไหลไปเลย ไหลไหลไหลไป มีทั้งดอกบานทั้งดอกตูม ไหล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 ลงไปจังซั่น ลงไปจังซั่น ตุ๊บ ลงไปฮอดฮ่องดินทรายเลยครับผม เฮ้ย สุดยอดเลยครับ เริ่มจากทางนี้ก่อนนะครับ นี่ที่สั้นครับพี่น้อง ถ่ายค่อนข้างลำบากครับ โอ้ย ว่าแต่สิบ่พ้อทีครับพี่น้อง ย่างจนขาล้าเบิดอโลดครับ เจ้าที่มันใจดีครับ เพิ่นลิโตนเพิ่นเห็นมาผู้เดียว อยู่ใกล้ๆบ้านครับ ก็น่าเก็บเห็ดใกล้บ้านมันงบประมาณไม่บานปลาย สบายจิตอยู่ใกล้ชิดครอบครัวเพิ่นนะ แม่นอีหลีแล้วครับ เก็บไกลหลายก็เฒ่าแม่ลาวเป็นห่วงครับ เก็บไปแต่ทางพี้ดอกครับพี่น้อง เพราะทางมันตั้งกล้องบ่ได้เลยครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดผู้เดียวครับ การถ่ายทำจั่งใดก็ขาดตกบกพร่องขอโทษหลายๆเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดมันเฮ็ด จนต้องเฮ็ดผู้เดียวครับ บ่ได้เฮ็ดหลายคน ก็จนได้บอกไว้ว่าเจ้าของช่องน้อยๆได้โดดเดี่ยวนะครับ เข้ามารับชมก็ <coughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปให้นำเด้อครับ ให้ช่องยูทูบผ่านนำเขาเนี่ย กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ อยากให้เฮ็ดให้ถืกใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนแหละครับ แต่ว่าจักสิเฮ็ดในลักษณะใด จั่งว่าให้พ่อแม่พี่น้องช่วยคอมเมนต์เข้ามานำแหน่ มาบอกมาเตือนนำแหน่ครับ ลืมบอกพ่อพี่น้องไป จุดนี้ประมาณ 60-70 ดอกครับ คนก็มาหลายอยู่เด้ครับ มื้อเช้านี่ เห็นถามผู้คนมาเก็บเห็ด ก็พากันกลับเบิดว่าบ่ได้เห็ดดอกว่าซั่น ดอกงามขนาดเลยครับ อยู่ใกล้บ้านซ้ำครับ อ๋อ เห็ดก็สิบ่มุ่นนะครับพี่น้อง พุ้นเบิ่งครับว่าสิเต็มตาบ่ครับบัดนี้ ทีแรกก็คิดว่าสิเอาพอแกง เก็บไปเก็บมา อยากได้เต็มตาครับพ่อแม่พี่น้อง สิได้เต็มบ่ คิดว่าน่าจะเต็มอยู่บ่จักคือ เพราะมันหมู่ใหญ่ครับ จุดนี้ครับ มันก็สิบานก็บ่บาน สิตูมก็บ่ตูมครับ แต่ว่าคันมามื้ออื่นมีสิทธิ์ครับ ได้บ่เบิดดอก มันสิโรยก่อน บ่อยากเคลียร์ครับพ่อพี่น้อง ย้านเห็ดเพิ่นวายครับ ย้านมาออกอีกงวดหน้าครับ สังเกตเบิ่งได้เด้อครับพ่อพี่น้อง ที่จ่อย โนนทองเก็บเห็ด บ่ย้านเชื้อเห็ดเพิ่นตายนะครับ เบ้าขาดบ่เป็นหยังครับ เอาไว้เป็นเชื้อไปครับ ให้มันจังหนึ่งเห็ดก็ยังสิวาย ก็เบิ่งจังหนึ่งก็มีไข่มีหยังเกิดขึ้นมานำเรื่อยๆ อยู่ครับ จักสิเป็นจั่งใดดอกครับ ครับ โอ้ยครับ สุดยอดเลยครับ เป็นปลานี่ครับพี่น้อง ดอกงามขนาดเลยครับ ปิ้งป่นก็ได้เด้อครับ รุ่นนี้ครับ ทั้งลุ่มที่จักสิเอาลงไปเอาจั่งใดครับ แต่มันเป็นดอกบานครับ นี่สองดอกครับ แต่ว่าถ่ายทำบ่ได้ดอกครับ ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับ พ่อพี่น้อง เห็ดระโงกแดงดงแดงแจ๊ะเลยครับ อยู่นี่สามดอก อยู่พุ้นก็สี่ดอกครับ ไปเบิ่งทีละครับ เบิ่งไกลๆ ครับ งามขนาดเลย พุ้นนะ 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 เอาจากนี้ก่อนเนาะครับ บัดนี้ เอ้ย ว่าแต่สิบ่พ้อสิครับ สามดอก เห็ดระโงกแดงดงนี้ เพิ่นจะอยู่ เบ้าเพิ่นจะอยู่เลิกกว่าเห็ดระโงกเหลืองเลยครับ เอาพี่น้อง งามขนาดเลยครับเพิ่นน่ะ เอกลักษณ์ของเพิ่น ขาก็ยาวกว่าเห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ก็ เอ้ย ครับ งามขนาดเลยครับ ตัดตีนเห็ดกะเพื่อความสะอาดสวยงามเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อาจจะช้าแน่นะครับ เพราะว่าจะปล่อยเพิ่นคืนสู่ธรรมชาติคือเก่าครับ เฮาสิเป็นแต่ผู้ฝ่ายเอาอย่างเดียวบ่ได้ครับ สะอาดแล้วก็ฮอดบ้านเฮากะล้างประกอบอาหารง่ายครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับ อ้าย ก็จะสิบ่พ้ออีกครับ ย่างมาไกลเติบแล้วครับ ดอกบานดอกหนึ่งครับ บ่เป็นหยังนะครับ ดอกบานก็ดอกแข็งดีอยู่ครับพี่น้อง งามขนาดเลยครับ ดอกใหญ่ดีครับ ใหญ่ดีหนามันพุ้นนะ สุดยอดเลยครับ เห็ดระโงกแดงดงครับ ดอกเดียวโดดๆ ครับ หาโค้งกลับครับพี่น้อง ซ้ำมารถ พ้อจักดอกครับ ลุ้นนำกันครับ มาพ้อเพิ่นมาเก็บเห็ดนี่ครับ นี่แหละครับ ได้ซ้ำนี่แหละ
บ่มีเลย
คันบ่ฮู้หม่องอีหลีนี่สิบ่ได้เลยเด้นี่
ค่ะ
เก็บเห็ดกะจนบ่ายครับ ขอบคุณผืนป่า ขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้เห็ดได้เกิด เพราะเฮาได้เก็บกันครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจอย โนนทองครับ มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ว่าเฮาได้ส่ำใดครับ บ่คิดว่าสิได้ปานนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ปุ๊กครับ เฮามาพ้อเห็ดระโงกเบอร์หนึ่งประมาณ 70 ดอกครับ เต็มตาครับ มื้ออื่นจักสิได้ไปโซนใดยังบ่ทันฮู้อยู่ครับ บางเทื่ออาจสิได้ไปธุระก่อน คันแล้วแต่เว็นกะแล้วแต่เช้าก็น่าจะได้กลับมาเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับ พ่อพี่น้องมักนำบ่ครับ จอย โนนทองเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ ที่เข้ามารับชมจอย โนนทองครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะเมตตาช่องน้อยๆ และโดดเดี่ยวช่องนี้ มักนำบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง คันมักก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอย โนนทองนำเด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆ และโดดเดี่ยวช่องนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง จงพบพ้อแต่ความสุขความเจริญ ถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ